ถ้าชอบก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามช่องของมิ้นจัง และติ๊กไปที่กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
บีบีเดินไปซื้อขนมที่ร้านสะดวกซื้อ เพื่อซื้อขนมไว้กินที่บ้านในค่ำคืนนี้ ในระหว่างเดินทางกลับบ้านนั้น บีบีก็ได้สังเกตเห็นว่า วันนี้คนเงียบมาก แทบไม่มีผู้คนตามทางกลับบ้านเลยสักคน ดังนั้นบีบีจึงรีบเดินกลับบ้าน เนื่องจากเธอกลัวว่าจะอันตรายนั่นเอง พอมาถึงที่บ้าน บีบีก็ล็อกห้องเช่าหลังเล็กที่เธออาศัยอยู่กับแม่ สองแม่ลูกอาศัยอยู่ในห้องเช่าขนาดเล็กที่มีห้องเช่าเรียงติดกันประมาณ4ห้อง วันนี้เป็นคืนวันศุกร์ บีบีเลยกะจะหาหนังอะไรสนุกๆดูสักหน่อย เพราะคืนนี้แม่ของบีบีก็เข้าเวรกะดึกอีกแล้ว กว่าจะเลิกงานก็คงช่วงเช้ามืด เพราะแม่ของเธอเป็นพยาบาล ดังนั้นในค่ำคืนนี้ บีบีจึงต้องเฝ้าอยู่บ้านลำพัง ซึ่งก็ถือเป็นปกติ เพราะแม่ของบีบีเข้าเวรกะดึกบ่อยครั้ง และเธอก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านเพียงลำพังบ่อยด้วย ในคืนนั้นบีบีใช้เวลาช่วงค่ำไปกับการดูหนังในคอมพิวเตอร์ และกินขนมอย่างสนุกสนาน จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงหลังเที่ยงคืน เธอก็ดูหนังจบไปหลายเรื่อง และไม่รู้จะดูหนังอะไรต่อแล้ว จะเข้านอนก็ยังไม่ค่อยง่วงสักเท่าไหร่นัก ดังนั้นบีบีจึงท่องเว็บเปิดดูนั่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อย จนกระทั่งเธอกดเข้าไปเจอเว็บหนึ่ง มันเป็นหน้าเว็บสีดำ ทั้งเว็บมีเพียงตุ๊กตาชินจังหัวโยกไปมาอย่างเหม่อลอยโผล่ขึ้นมา และกลางหน้าจอก็มีปุ่มเพลย์ให้กดเล่น ดังนั้นบีบีจึงลองคลิกมันดู ก่อนที่หน้าจอที่เป็นสีดำนั้น จะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงดังสีของเลือด และค่อยๆปรากฏตัวหนังสือสีขาวขึ้นมาบนหน้าจอสีแดง โดยมีใจความดังนี้ กฏในการดูชินจังสุดหลอน หากคุณหลงเข้ามาในเว็บนี้และกดปุ่มเล่นบนหน้าจอ คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎทุกข้อดังต่อไปนี้ทันที เนื่องจากตอนนี้คุณได้ปล่อยวิญญาณร้ายของชินจังออกมาแล้ว และมันจะไม่ไปไหนจนกว่าคุณจะปฏิบัติตามกฎครบทุกข้อ กฎข้อที่ 1 รีบเช็คดูให้ดีว่าคุณปิดประตูและหน้าต่างภายในบ้านหมดดีแล้วหรือยัง คุณจะต้องปิดประตูและหน้าต่างทุกบานให้แน่นหนา กฎข้อที่ 2 ถ้ามีคนมาเคาะประตูหรือหน้าต่าง ห้ามเปิดเป็นอันขาด กฎข้อที่ 3 มันจะพยายามมาหยอกเล่นกับคุณ ให้คุณอยู่ในความสงบ อย่าตื่นตกใจและทำเสียงดังเป็นอันขาด กฎข้อที่ 4 ถ้าคุณได้ยินเสียงนกร้องแปลกๆในค่ำคืนนี้ รีบนำเกลือไปโรยไว้ที่ประตูบ้านในทันที เพราะวิญญาณร้ายมันกำลังพยายามหาทางเข้ามาภายในบ้านของคุณแล้ว กฎข้อที่ 5 ทางเดียวที่จะนำวิญญาณร้ายกลับคืนที่เดิมของมันได้ คุณจะต้องนำเข็มมาจิ้มนิ้วให้เลือดออก และนำเลือดของคุณไปป้ายที่หัวของชินจังในเวลาตี 3บนคอมพิวเตอร์ของคุณ แล้วคอมพิวเตอร์มันจะเปิดขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อให้คุณสะกดวิญญาณชั่วร้าย มันกลับคืนไปยังที่เดิมของมัน สุดท้ายนี้เราขอให้คุณปฏิบัติตามกฎที่เราบอกอย่างเคร่งครัด เพราะมันเป็นหนทางเดียวที่วิญญาณชั่วร้ายของชินจังในเว็บที่หลุดออกมา มันจะไม่สามารถจับคุณกินได้นั่นเอง แน่นอนว่าเมื่อบีบีเธออ่านกฎทุกข้อจนจบ ก็ได้แต่ขนลุกและเริ่มหลอนๆกับกฎต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอ บีบีตัดสินใจทำตามกฎข้อที่ 1 คือลุกไปเช็คดูประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านว่าปิดล็อกเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง เธอไม่แน่ใจว่าข้อความที่เธอเห็นนั้นมันเป็นข้อความหลอกลวง หรือสร้างความหวาดกลัวให้กับเธอหรือเปล่า แต่ที่เธอรู้ก็คือ ยังไงการเช็คดูว่าปิดประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านหรือยัง ถือเป็นสิ่งที่ควรทำเมื่ออยู่คนเดียว โชคดีนะที่ลุกมาเช็คดูหน้าต่างก่อน มีอยู่บานนึงลืมปิดแล้วเนี่ย เมื่อบีบีปิดล็อกหน้าต่างทุกบานแล้ว จู่ๆพายุฝนก็ตกลงมาอย่างแรงมาก ก่อนที่ไฟทุกดวงภายในบ้านของเธอจะดับลงพร้อมกัน อะไรกันเนี่ย ไฟดับงั้นเหรอ อยู่ดีๆดับได้ไงอะ บีบีเริ่มรู้สึกขนลุกและสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวบางอย่างที่กำลังค่อยๆคืบคลานมาที่หน้าต่างห้องของเธอ เงานั้นมันมีลักษณะคล้ายกับชินจังตัวใหญ่มาก และมันก็พยายามที่จะเปิดประตูหน้าต่างเข้ามาภายในบ้านของเธอด้วย มันทำเอาบีบีรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และเธอก็พยายามปิดปากของตนเองไว้ให้เงียบที่สุดและหลบซ่อน อยู่ที่มุมบ้านเพื่อไม่ให้มันเห็น มันเคาะประตูอยู่สักพัก ก่อนที่เงานั้นมันจะวิ่งผ่านไปมาตามประตูหน้าต่างของบีบี สร้างความรู้สึกหวาดกลัวให้กับเธอเป็นอย่างมาก ก่อนที่มันจะส่งเสียงหัวเราะให้เธอได้ยิน ราวกับว่ามันกำลังหยอกล้อเธอเล่นอย่างสนุกสนาน เพื่อให้เธอกลัว ซึ่งมันก็ได้ผลซะด้วยสิ เพราะบีบีในตอนนี้เธอกลัวมาก เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ด้านนอกนั้นมันคืออะไรกันแน่ ทำไมมันต้องมากวนเธอกันนะ เธอรู้สึกหวาดกลัวสักพัก ก่อนที่เจ้าเสียงนั้นมันจะเงียบไปนานพอสมควรเลยล่ะค่ะ แต่แล้วมันกลับมีเสียงนกชนิดหนึ่งร้องขึ้นมาท่ามกลางเสียงฝนที่ตกหนักอยู่ภายนอก ทำให้บีบีนึกถึงกฎข้อที่4ที่เธออ่านได้ เธอจึงรีบไปหาเกลือภายในบ้านมาทันที ก่อนที่จะนำใส่มือ และนำไปโรยตามร่องของประตูด้วยความหวาดกลัว เพราะกลัวมันจะไม่ทันการ ในตอนนี้เธอได้ยินเสียงหัวเราะของวิญญาณชั่วร้าย มันกำลังดังใกล้เข้ามา เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก่อนที่สักพักเสียงนั้นมันจะเงียบไป หลังจากนั้นเหตุการณ์ภายในบ้านมันก็สงบไปนานเลยล่ะค่ะ จนกระทั่งเมื่อถึงเวลาตี 3คอมพิวเตอร์มันก็เปิดขึ้นมาเอง ทำเอาบีบีรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก มันเปิดติดได้ยังไงกัน ในเมื่อตอนนี้ไฟในบ้านของเธอมันยังดับอยู่เลยนะ มีเพียงคอมพิวเตอร์เท่านั้นที่เปิดติดขึ้นมาเอง บีบีจึงไปนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ของเธอ ก่อนที่เธอจะหาเข็มมา แต่เธอก็ไม่กล้าจะเอาเข็มจิ้มนิ้วตัวเอง เพราะบีบีเธอกลัวเข็มมากนั่นเอง จะเอาเข็มมาจิ้มตนเองเนี่ยนะ ใครจะไปกล้ากัน แต่แล้วเสียงหัวเราะของไอ้เจ้าสิ่งประหลาดที่อยู่ภายนอกบ้านนั้นมันก็ได้คืบคลานมาอีกครั้ง ด้วยความหวาดกลัวในครั้งนี้ทำให้บีบีหลับตาลง และตัดสินใจใช้เข็มจิ้มไปที่นิ้วของตนเองจนมีเลือดไหลออกมาเป็นหยด บีบีจึงรีบนำเอานิ้วที่เปื้อนไปด้วยเลือดไปป้ายที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงหัวของชินจังทันที ทันใดนั้นหัวของชินจังก็ร่วงลงมา ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับสู่ปกติ วิญญาณร้ายที่ได้หลุดออกมาก็ได้กลับคืนเข้าสู่เว็บ และเว็บก็ได้ดับลงพึบทันที ทำเอาบีบีนั้นยังรู้สึกใจหายใจคว่ำไม่หายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้เลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวความสยองที่บีบีได้พบเจอมาในการท่องเว็บในค่ำคืนในการเฝ้าบ้านลำพังนะคะ หากคุณเข้าไปเจอเว็บนี้โผล่ขึ้นมา เราขอแนะนำให้คุณปฏิบัติตามกฎให้ครบทุกข้อ เพื่อคุณจะได้อยู่รอดปลอดภัยในค่ำคืนนั้นค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วและชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ Mint Horror และกดคอมเมนต์ และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย